ก็สวัสดีเพื่อนๆอีกรอบนะครับผม ตาหนุ่มนะครับวันนี้ก็เลิกงานแล้วนะครับผม ก็มาอยู่ที่นาเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมนะครับ ก็ตอนนี้นะครับที่นาก็อัปเดตนะครับวันนี้ก็เริ่มออถอนกล้าแล้วก็ปักดำนาแล้วนะครับผม วันนี้ก็เลยจะพาพี่น้องนะครับเรานะครับมาดู ความคืบหน้านะครับที่นาผมนะครับที่ผมปรับปรุง บริเวณที่นาผมเรื่อยๆนะครับมีการขุดสระมีการปลูกต้นมงต้นไม้นะครับว่า ปัจจุบันนี้นะครับมันเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับต้นไม้เริ่มโตหรือยังนะครับปลาก็เริ่มโตๆแล้วนะครับผม ที่ผมเคยรีวิวเอาไว้นะครับผม เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับผมที่ทุ่งนาของตาหนุ่มเองนะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ อ่านะครับ อันนี้คือ อันนี้คือแปลงตะกร้านะครับผม นะครับอีกแปลงหนึ่งนะครับอีกแปลงหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ถอนแล้วนะครับแล้วก็มาปักดำที่ แปลงตรงนี้แล้วนะครับผมก็คือเพิ่งปักดำวันนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับ นะครับก็เสียเงินจ้างคนนะครับผมจ้างคนมาปักดำก็วันละสี่ร้อยนะครับ ค่าแรงเขาที่มาปักดำนานี่นะครับผม ก็ปีนี้ก็ค่อนข้าง ปุ๋ยก็แพงนะครับค่าแรง คนมาปักดำนาก็แพงนะครับผมตอนแรกผมกะว่าผมจะไม่ทำแล้วนะครับแต่ว่า ปีนี้ ถ้าปล่อยให้นามันทิ้งร้างไว้เหมือนฝั่งตรงนู้นนะครับเขาไม่ได้ทำนะครับฝั่งนู้นคือทิ้งปล่อยทิ้งร้างไปเลยนะครับเขาไม่ได้ทำนะเพราะว่า อะไรมันก็แพงนะครับจ้างคนก็จ้างลำบากนะครับผม ค่าแรงก็แพงปุ๋ยก็แพงนะครับผมก็เลย ผมก็เลยจำเป็นต้องได้ทำนะครับปีนี้นะตอนแรกว่าจะไม่ทำแล้วนะครับอีกอย่างแม่ก็ไม่ค่อยสบายด้วย นะครับผมอันคือแปลงตรงนี้นะครับเพิ่ง จ้างคนมาปักดำวันนี้เลยนะครับผมอ่าตอนนี้เลยนะครับ ก็เพิ่ง เสร็จนะครับคนงานก็เพิ่งกลับ กลับไปนะครับผมก็จ้างมาก็สี่ห้าคนนะครับ ก็ตกวันหนึ่งก็พันเกือบพันกว่าบาทนะครับผม แล้วก็ ค่าถอน ถอนตัวนี้อีกนะครับถอน เอ่อก้าอีกนะครับมัดละห้าบาทนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้นะครับคือจ้างเขาเขาต้องจ้างเขามาถอนนี่นะครับมัดละห้าบาทนะครับผมนี่นะครับ เมื่อวานหมดไปเกือบ สองพัน นะครับจ้างเขามาถอนหญ้าไอ้ถอนก้าตรงนู้นนะครับนี่ครับหญ้าที่มันตะกร้าที่มันกองกองอยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นี่นะครับมัดละห้าบาทนะครับ อ่ะ นี่นะครับมัดละห้าบาทนะครับปุรีถอนมาจาก แปลงตรงนู้นนะครับถอนมาจากแปลงตรงนู้นนะครับนี่นะครับ มัดละห้าบาทนะครับเนี่ยนะจ้างคนเข้ามาถอนนะครับผม เนี่ยครับ เหลือแค่สองแปลงข้างหน้านะครับมันก็จะเสร็จแล้วนะครับนาผมคือนาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นี่ก็ปล่อยน้ำ ไหลไปนู่นนะครับ น้ำก็เยอะครับปีนี้ฝนก็ตกเกือบทุกวันนะครับ เนาะ อ่าวันนี้นะครับพามาอัปเดตนะครับ พามาอัปเดต ที่นาของผมนะครับ อ่าเหลือแปลงข้างหน้านะครับเหลือแปลงข้างหน้าอีกสองแปลงนู่นนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็ว่าจะ คนงานก็น่าจะมาดำให้มันเสร็จนะครับผมก็วันละสี่ร้อยนะครับผมอันนี้นะเราต้องเลี้ยงข้าวเขาอีกนะครับผมเนาะ ปีนี้อะไรก็แพงนะครับทุกอย่างแพงหมดนะครับผมค่าแรง คนมาดำนาก็แพงนะครับ ไอ้ตะกร้า แปลงตะกร้านะครับเราก็ต้องจ้างเขาถอนอีกนะครับ มัดละห้าบาทนะครับนี่เห็นกองอยู่ตรงนู้นนะ นะครับผมอ่า ก็ความคืบหน้าก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็มีประมาณแค่นี้นะครับ ก็ปลาก็เดี๋ยวปลาหมอที่ผมเลี้ยงไว้นะครับเดี๋ยวผมยังไม่ได้ ช้อนขึ้นมาให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันตัวใหญ่แค่ไหนแล้วนะครับ เพราะว่าของผมก็ครบสองเดือนแล้วนะครับก็ตัวโตแล้วนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะไปให้อาหารมันดูนะครับ กินเก่งนะครับผม ผมจะลงปลา เอ่อเพิ่มปลา ซี พี อยู่นะครับประมาณ ซี พี กับปลาทับทิมอยู่นะครับอย่างละร้อยนะครับนี่นะครับ ดุกดักดุกดักอยู่นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับปลากระดุกดักดุกเดี๋ยวผมจะลองให้อาหารมันดูนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองให้อาหารมันดูนะครับวันนี้ก็ฝนก็มาอีกแล้วนะครับฝนก็ตั้งเขาอีกแล้วนะครับวันนี้ น้ำก็ท่วมนะครับผม อ่านะครับเดี๋ยวผมจะให้อาหารมันลองดูนะครับผม ดูนะครับว่ามันตัวใหญ่แค่ไหนนะครับผม นะครับที่ให้อาหารก็คืออาหารปลาดุกเม็ดกลางอย่างนี้นะครับผม พอดีว่าตอนที่มันตัวเล็กๆผมจะให้เม็ดเล็กนะครับตอนนี้คือมันโตแล้วนะครับสองเดือนแล้วนะ ผมก็จะให้อาหาร ปลาดุกเม็ดกลางนะครับ คือน้องให้อาหารแล้วนะครับน่าจะให้ให้อาหารมันแล้วนะครับเกลือมันรอบนึงแล้วมั้งนี่ นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็โตตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่พอสมควรแล้วนะครับ ผมเดี๋ยววันหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะช้อนขึ้นมาให้ดูนะครับ ว่ามันตัวใหญ่แค่ไหนนะครับ ผม ในสระน้อยๆของผมนี่ประมาณสักน่าจะเหลือสักประมาณสองร้อยกว่าตัวนะครับ เพราะว่าผมลงไป สามร้อยกว่าตัวนะครับ ผม มีตายบ้างนะครับ ตายก็ประมาณห้าสิบกว่าตัวนะครับ อ่านะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่ติดตามผมนะครับ แล้วก็คอมเมนต์มา ให้กำลังใจผมนะครับ ผมขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ก็งานโซลาร์เซลล์ผมนะครับ คลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยลง เรื่อยๆนะครับ ผมตอนนี้ผมเริ่มสั่งอุปกรณ์มาเรื่อยๆนะครับ เริ่มสั่งอุปกรณ์มาเรื่อยๆ ก็เริ่มเริ่มเป็นเริ่มวัดเป็นนะครับ เริ่ม รู้จักอุปกรณ์มากขึ้นนะครับ ผมก็ศึกษาหาความรู้จาก เอ่อ YouTube นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็มาคอมเมนต์นะครับ มาบอกมา แนะนำผมนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ มันเป็นประโยชน์มากเลยนะครับ ผมสำหรับมือใหม่อย่างผมนะครับ ผมอ่ะวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็พามาดูแค่บรรยากาศตอนนี้นะครับ ที่ทุ่งนาผมนะครับอ่าขอบคุณมากครับ ผมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับผม